ครับสวัสดีครับ
Did you get ready in the dark or something?
วันนี้นะครับก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับหนุน Channel นะครับ
'Cause you look like a beautiful nightmare.
ก็มาดูกันกับเหรียญหนึ่งบาทนะครับ เหรียญหนึ่งบาทนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ เพราะเป็นพศนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ผลิตรุ่นแรกเลยนะครับ เป็นเหรียญเล็กนะครับ สี ขาวนะครับ หรือว่าสีเงินนะครับ นิกเกิลนี่เองนะครับ ก็ได้นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ครับเหรียญหนึ่งบาท ที่ผมรีวิวอยู่นี้เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ เป็นปีพศ สองพันห้า ร้อย
Don't judge me.
ยี่สิบเก้า แล้วก็ เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ครับนี่ก็ได้มา
That's just like
ที่ได้มาก็ไม่ใช่ว่า ไปซื้อของแล้วได้มานะครับ ได้มาก็เพราะว่าต้องซื้อมานะครับ พี่ๆน้องๆที่เขาสะสมกันนะครับ ก็ได้ซื้อมาหนึ่งเหรียญนะครับ ในราคานะครับ สองพัน บาทนะครับ อันนี้คือผมได้ซื้อมาเองนะครับ ก็หา เหรียญที่หายากนะครับนำมารีวิวกับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ เป็นในรูปแบบของ ช่อฟ้ายาวนะครับ ของนิกเกิลนะครับ หรือว่าเหรียญสีขาวนั่นเองเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ครับทีนี้ อยากให้พี่ๆน้องๆได้ดูข้อมูลกับเหรียญหนึ่งบาทนี้นะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ หรือว่าวัดพระศรีรัตนเจดีย์นะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ
I think
เหรียญกระสาบโลหะสีขาวนะครับ นิกเกิลราคา หนึ่ง บาทนะครับ
Yeah, that's what I said.
ตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะมีรูปนะครับ
You bought it.
รเก้าของเราหรือว่ารูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ก็จะเป็นรูปพระองค์ อยู่ตรงกลางนะครับ สง่างามนะครับ แล้วก็ภาพค่อนข้างคม หน่อยนะครับ แต่ว่าก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาอยู่นะครับ แต่มันค่อนข้างหายากก็ จำเป็นต้องได้ซื้อเข้ามานะครับ ครับขอบด้านข้างนะครับ ตรงบริเวณขอบด้านข้างนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นเฟืองจักรนะครับ ครับทีนี้ ขนาด เส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ จากมุมนี้มานี่นะครับ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ มิลนะครับ ขนาดความหนาของเหรียญนะครับ มุมนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ครับทีนี้เราไปดู ด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้านะครับ ตรงกลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรานะครับ มหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พินพระพักตร์นะครับ ทางเบื้องซ้ายนะครับ ทรงเครื่องนะครับ บรมขัตติยาราชนะครับ ภูติตาภรณ์นะครับ ฉลองพระองค์ครุยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้านซ้ายมีข้อความบอกว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านขวามีข้อความบอกว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ครับทีนี้เราไปดูด้านหลังกันนะครับขออนุญาตนะครับกลับไปด้านหลังด้านหลังนะครับเป็นภาพนะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้านบนนะครับตรงข้างยอดพระธาตุนะครับตรงจุดนี้นะครับ ก็จะมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นเลขหนึ่งไทยนะครับถัดลงมาจากเลขหนึ่งไทยก็จะเป็นเลขหนึ่งอาราบิกนะครับโดยมีคำว่าบาทนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ครับก็มาดูกันนะครับว่ามีช่อฟ้ายาวในลักษณะไหนนะครับ ตรงมุมด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นภาพแบบ ก็ดูก็ค่อนข้างชัดเจนหน่อยนะครับตาม ดูตามช่อฟ้าแต่ละจุดนะครับ ของหลังคานะครับโบสถ์นะครับก็จะมีความชัดเจนหน่อยนะครับ ก็ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่มีราคาแพงมากนะครับ ได้นำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ครับทีนี้ เราไปดูนะครับ ของเหรียญนี้ ว่าวันที่ประกาศใช้เป็นวันที่เท่าไหร่นะครับ วันที่ประกาศใช้เนี่ยเป็นวันที่นะครับสิบแปดสิงหานะครับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ ครับทีนี้เรามาดูเรื่องของน้ำหนักเหรียญนี้นะครับน้ำหนักของเหรียญนี้ก็อยู่ที่ สามจุดสี่ กรัมนะครับ เรามาดูในเรื่องของจำนวนการผลิตของเหรียญนะครับ ของเหรียญหนึ่งบาทของปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนเหรียญนะครับ ไม่ได้เยอะนะครับ ก็ ต้องยอมรับในเรื่องของราคามันก็ต้องค่อนข้างที่จะสูงหน่อย นะครับ ก็ได้นำมารีวิวกับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ในราคานะครับถ้าดูตามหนังสือกษัตริย์ไทยนี่ก็ค่อนข้างที่จะสูงอย่าง อย่าง แท้จริงนะครับก็ตั้งแต่ หลักพันถึงหลัก สามพัน นะครับ อันนี้ก็ ที่ ราคาที่มันลงมาสักนิดหนึ่งก็ ด้วยที่ผ่านการใช้งานแล้วก็มี ขอบที่เป็นรอยเยินหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เลยราคา ลดลงมาหน่อยนะครับ ไม่งั้นก็ ถ้าเป็นแบบ เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ สามพัน นั่นแหละครับ ครับก็ เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะครับของเหรียญหนึ่งบาทที่ได้นำมารีวิวกับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ นำเหรียญนะครับหรือว่า เหรียญที่หายากหรือว่า เหรียญที่มีมูลค่านะครับนำมาฝากสวัสดีครับ